สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีมิถุนทุกท่าน วันนี้เรามาฟังสรุปภาพรวมดวงชะตาตลอดทั้งปี 2565 สำหรับชาวลัคนาราศีมิถุน ที่ผูกดวงชะตาวางลัคนาตามหลักโหราศาสตร์ไทย หากท่านยังไม่ทราบลัคนาราศีของท่าน สามารถพิมพ์วันเดือนปีเกิด และเวลาเกิดพร้อมทั้งจังหวัดหรือประเทศที่เกิด ช่อง Star Payakorn ยินดีบริการผูกดวงชะตาวางลัคนาตามหลักโหราศาสตร์ไทยให้ฟรี เพียงช่วยกันกดติดตามหรือ Subscribe ช่อง Star Payakorn และกดกระดิ่งไว้ด้วย ขอบคุณมากครับ และเชิญรับฟังภาพรวมดวงชะตาปี 2565 ของชาวลัคนาราศีมิถุนได้เลยครับสำหรับภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมิถุนในปี 2565 นี้ ชาวลัคนาราศีมิถุนนับว่าเป็นปีที่ดีมากในรอบนับ 10 ปีเลยทีเดียว เพราะว่าในปี 2565 นี้ต้องบอกเลยว่าดาวใหญ่ทุกดวงให้ผลที่เป็นคุณแก่ชาวลัคนาราศีมิถุนทุกดวง ไม่ว่าจะเป็นดาวพฤหัสบดีที่มาเป็นเกษตราธิบดีในภพการงานในรอบ 12 ปีทำให้งานของราศีมิถุนพุ่งแรงแบบมั่นคง พระราหูที่เป็นดาวจากภพสุภะหรือภพของความสำเร็จที่ได้หลุดจากความเป็นนิจต่ำต้อยด้อยค่า แถมยังอยู่ในเรือนวินาศมาเป็นเวลากว่าปีครึ่งทำให้ความสำเร็จในชีวิตของชาวลัคนาราศีมิถุนเหมือนถูกดองมาปีครึ่ง ซึ่งในปี 2565 นี้ การที่ดาวแห่งความสำเร็จเข้าสู่เรือนลาภะทำให้ปีนี้ชาวลัคนาราศีมิถุนเตรียมพร้อมรับความสำเร็จในทุกด้าน และนอกจากนั้นดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวโทษทุกข์ ก็ไม่ได้ไปเบียดเบียนภพเรือนอื่นๆ ยังอยู่ในเรือนมรณะของตนเองทำให้เรียกได้ว่าในปี 2565 นี้เป็นปีที่ถือว่าสุดยอดของชาวลัคนาราศีมิถุนอย่างแน่นอน เตรียมพร้อมรับกับความสุขความสมหวังความสำเร็จในทุกด้านเอาไว้ได้เลย เรามา ดูภาพรวมดวงการงาน ของชาวลัคนาราศีมิถุน ในปี 2565 เริ่มตั้งแต่ต้นปี ก็ถือว่าการงานก็มีจุดที่ดีเลยเพราะว่าอิทธิพลของดาวพฤหัสเจ้าเรือนการงาน ที่อยู่ในภพสุภะหรือเรือนแห่งความสำเร็จ ทำให้การงานของท่านมีความสำเร็จไปได้ด้วยดี อุปสรรคต่างๆสามารถฝ่าฟันไปได้ มีความคืบหน้าในเรื่องของงาน โดยเฉพาะหลังจากวันที่ 30 มีนาคม 2565 พระราหูซึ่งเป็นเจ้าเรือนแห่งความสำเร็จของชาว ลัคนาราศีมิถุนหลุดพ้นจากเรือนวินาศเข้าไปสู่เรือนโชคลาภ หลุดออกจากตำแหน่งที่อ่อนแออย่างนิด ยิ่งต้องบอกว่าการงานของชาวลัคนาราศีมิถุน ที่เริ่มดีอยู่ก่อนหน้านี้จะยิ่งดีขึ้นไปอีก มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีโอกาสที่จะได้ ความสำเร็จจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่อุปถัมภ์ส่งเสริมสนับสนุนอีกด้วย เรียกว่าการงานของชาวลัคนาราศีมิถุนมีจุดสำเร็จที่ชัดเจนมาก แต่การที่คำทำนาย ในด้านการงานจะดีจริงหรือไม่ก็ต้องดูจากองค์ประกอบของพื้นดวงเป็นหลักด้วย เช่นถ้าในปี 2565 นี้ ดาวพฤหัส ของเจ้าชะตาได้ทักษาเป็นกาลกินีจร การพยากรณ์นี้จากดีก็จะกลายเป็นเสียไปเลย ทำให้คำทำนายด้านดีๆแทบไม่ส่งผลอะไร หากพื้นดวงของใครมีดาวเสาร์ หรือดาวกาลกินีจรตั้งรับอยู่ในเรือนงาน อันนี้แทนที่จะได้คุณ ก็ จะได้มาแบบ โดนหั่นบั่นทอนไปได้เช่นกัน หรือกว่าจะได้มาก็เรียกว่าเหนื่อยยาก เจออุปสรรคปัญหามากมาย หรือหากการย้ายของพระราหูในวันที่ 30 มีนาคม 2565 นี้ ย้ายไปเจอดาวพุธ ซึ่งเป็นดาวคู่ศัตรู ดาวคู่คดีความ ตั้งรับหรือเล็งอยู่ในความสำเร็จที่ควรได้มาง่ายๆ กลับต้องเจอกับอุปสรรคเจอปัญหาอย่างหนักก่อนจะสำเร็จ ทำให้คำทำนายที่แม่นยำ ต้องอาศัย เรื่องของพื้นฐานของดวงชะตามาประกอบด้วย สำหรับดวงการเงินของชาวลัคนาราศีมิถุน ในปี 2565 นี้ ด้านการเงินของชาวลัคนาราศีมิถุน ก็ถือว่า เป็นปีที่ดีมากเช่นเดียวกับความสำเร็จด้านการงาน มีโอกาส ตั้งตัวตั้งหลักได้ มีโอกาสดีๆด้านการเงิน มีโอกาสสร้างช่องทางการหารายได้ใหม่ๆเข้ามา ทำให้ปีนี้ตลอดทั้งปีชาวลัคนาราศีมิถุน มีการเงินที่เพิ่มพูน มีความสำเร็จด้านการเงินก่อเกิดอย่าง เป็นรูปธรรม แต่ทั้งนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับดาวตั้งรับเดิมในภพการเงินของท่านด้วยว่า มีดาวศุกร์ดาวเสาร์เดิมตั้งรับอยู่ในเรือนการเงินอยู่หรือไม่ ถ้ามีก็ต้องบอกว่าโดนอุปสรรคเล่นงานก่อนหรือกว่าจะได้มาซึ่งความสำเร็จ ก็ต้องเหนื่อยยากลำบากแบบสุดๆก่อน จึงจะได้มา เพราะฝั่งตรงข้ามมีดาวเสาร์จร ที่จ้องทำลายล้างอยู่ แต่ถ้าใครพื้นดวงเดิมไม่มีดาวศุกร์ ไม่มีดาวเสาร์ที่ตั้งรับอยู่ก็สบายใจได้ ว่าในปี 2565 นี้การเงินของท่านดีจริง อย่างแน่นอน มาดูดวงชะตาด้านความรักของชาวลัคนาราศีมิถุนนะครับ ในปี 2565 นี้ ในเรื่องของการเงินก็ดีการเงินการงานดีหมด แต่สำหรับความรักของชาวลัคนาราศีมิถุนในปี 2565 ถือว่าเป็นปีแห่งความสำเร็จ เหมือนการงานและการเงินด้วยเช่นเดียวกัน เพราะว่าดาวความรักอย่างดาวพฤหัสบดีเดินดีตลอดทั้งปี แถมยังได้ตำแหน่งที่เข้มแข็ง ชาวลัคนาราศีมิถุนที่ยังโสดมีโอกาสสละโสด และจะได้คนที่ดีเข้ามาสู่ชีวิต ฉะนั้นใครที่โสดอยู่ก็ลุ้นเจอรักที่ดีๆเจอคนดีๆ ส่วนใครที่มีคู่อยู่แล้ว ก็จะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักได้สูง คู่รักต่างดูแลกันและกันอย่างดี มีความรักที่ราบรื่นตลอดแทบทั้งปี อาจจะมีสะดุดขัดแย้งกันบ้างในบางช่วง ระหว่างวันที่ 22 กรกฎาคม 2565 ถึงวันที่ 1 ธันวาคม 2565 แต่ก็จะสามารถก้าวข้ามผ่านจุดปัญหาและอุปสรรคไปได้อย่างแน่นอน ใครที่ยังไม่ได้แต่งงานก็มีโอกาสที่จะได้แต่งงานกันได้ในปีนี้ หรือความสัมพันธ์ด้านความรักก็จะพัฒนาแบบก้าวกระโดดได้สูง ทำให้ในปี 2565 นับว่าความรักของชาวลัคนาราศีมิถุน มีความสุขสมหวังเป็นอย่างดี ภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมิถุนในปี 2565 จังหวะชีวิตที่ดีมากของชาวลัคนาราศีมิถุนกำลังจะรอการเกิดขึ้นแล้วในปีนี้ เรียกได้ว่าดาวใหญ่ทุกดวงเป็นใจ เปิดทางให้ชาวลัคนาราศีมิถุนประสบกับความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงิน การงาน และความรัก จะมีจุดดีๆในทุกๆเรื่อง ทำให้ในปี 2565 นี้ ชาวลัคนาราศีมิถุน จะได้พบกับปีทองแห่งความสำเร็จกัน ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาฟังคลิปการพยากรณ์ดวงชะตาในปี 2565 สำหรับท่านที่ยังไม่ทราบลัคนาราศี ช่อง Star Payakorn ยินดีบริการผูกดวงชะตาวางลัคนาตามหลักโหราศาสตร์ไทยให้ท่านฟรี เพียงแค่ท่านพิมพ์วันเดือนปีเกิด เวลาเกิด และจังหวัดหรือประเทศที่เกิด ไว้ในช่องคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ อย่าลืมกดติดตามหรือ Subscribe ช่อง Star Payakorn และกดกระดิ่งไว้ด้วย ขอบพระคุณมากครับ